Now I'm so lonely. I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room.
การจัดตั้งและการพัฒนาขององค์กรการบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช การจัดตั้งรูปแบบขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่งที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ได้มีการปรับปรุงและแก้ไขวิวัฒนาการตามลำดับ โดยจัดให้มีสภาจังหวัดขึ้นเป็นครั้งแรก ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตามความในพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ฐานะของสภาจังหวัดขณะนั้น มีลักษณะเป็นองค์กรแทนประชาชน ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาหารือ แนะนำแก่คณะกรรมการจังหวัด ยังมิได้มีฐานะเป็นนิติบุคคลที่แยกต่างจากราชการบริหารส่วนภูมิภาค หรือเป็นหน่วยงานการปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมาย ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้มีการตราพระราชบัญญัติสภาจังหวัด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ขึ้น โดยมีความประสงค์ที่แยกกฎหมายเกี่ยวกับสภาจังหวัดไว้โดยเฉพาะ สำหรับสาระสำคัญของพระราชบัญญัตินั้น ยังมิได้มีการเปลี่ยนแปลงฐานะและบทบาทของสภาจังหวัดไปจากเดิม การจัดตั้งและการพัฒนาการนครศรีธรรมราช จุดกำเนิดมีพัฒนาการมาจากสภาจังหวัดมีฐานะเป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการจังหวัด ตราพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการส่วนจังหวัดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เกิดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช อบจ. การจัดตั้งและพัฒนาองค์กรการบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุกคำสัญญาคือภารกิจ ทำด้วยใจ ให้ด้วยรักเพื่อชาวนคร นโยบายและเป้าหมายการพัฒนาขององค์กรการบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
โครงสร้างการบริหารจัดการของเทศบาล เทศบาลในรูปแบบคณะเทศมนตรี มีองค์ประกอบสำคัญอยู่ที่สภาเทศบาล เพราะสภาเทศบาลทำหน้าที่ในการเลือกฝ่ายบริหาร และในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารด้วย นอกจากนี้การดำรง อยู่ของฝ่ายบริหารก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายสภาด้วยเช่นกัน แผนผังแสดงการบริหารจัดการ มีตัวอย่างดัง
ถัดไปก็จะเป็น ส่วนของอ่าโครงสร้างของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มีส่วนปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แห่ง ประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาล ห้าสิบเจ็ด แห่ง แยกเป็นเทศบาลนคร หนึ่ง แห่ง และเทศบาลเมือง สาม แห่งค่ะ รูปแบบโครงสร้างก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีสภาเทศบาล นายกเทศมนตรีนะคะ ที่ปรึกษาเทศบาลนครนะคะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนะคะ รองนายกเทศมนตรีก็จะมีทั้งหมด สี่ ท่านค่ะ แล้วก็ปลัดเทศบาล หนึ่ง ท่านนะคะ แล้วก็รองปลัดเทศบาลนะคะ สาม ท่าน แล้วก็มีหน่วยตรวจสอบภายในเทศบาล ต่อด้วยโครงสร้างบริหารงานเทศบาลเมืองปากพนังค่ะ ก็จะมีนายกเทศมนตรีปากพนังหนึ่งคน ก็คือนายขวัญชัยรอดมณีค่ะ แล้วก็จะมีที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี แล้วก็จะมีรองนายกเทศมนตรีเมืองปากพนังจำนวนสามคนค่ะ ก็จะมีปลัดเทศบาลเมืองปากพนังหนึ่งคน แล้วก็จะมี สถานธนานุบาลของปากพนัง แล้วก็จะมีหน่วยตรวจสอบภายในค่ะ รองลงมาก็จะเป็นรองปลัดเทศบาลเมืองปากพนังค่ะ ก็จะมีอยู่หนึ่งคนเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็นสำนักงานเป็นกองกลางต่างๆนะคะ และต่อมาก็คือโครงสร้างบริหารงาน อบต.ปากพนังฝั่งตะวันตกค่ะ คือเป็น พื้นที่ที่ ตน อาศัยอยู่นะคะ ก็จะเป็นการบริหารส่วนตำบลปากพนังฝั่งตะวันตก แล้วก็จะเป็นสภาอบต.ค่ะ คณะผู้บริหารงาน ประธานอบต.ปากพนังก็จะมีอยู่หนึ่งคนเหมือนกัน แล้วก็นายกอบต.ปากพนังก็จะมีอยู่หนึ่งคนค่ะ แล้วก็จะมีเลขานุการทั้งสองฝ่ายทั้งประธานแล้วก็นายกนะคะ แล้วก็จะเป็นรองประธานอบต.ปากพนังก็จะมีอยู่หนึ่งคน แล้วก็มีรองนายกอบต.ปากพนังก็จะมีอยู่หนึ่งคนเหมือนกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปลัดอบต.ปากพนังนะคะ อ่าแล้วก็จะมีสำนักงานปลัดกองคลังการเงิน กองช่างเทศบาลอบต.
อำนาจหน้าที่ขององค์กรการบริหารส่วนตำบล และอำนาจหน้าที่การบริหารตำบลปากพนังฝั่งตะวันตก เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับตำบล มีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบล ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม การจัดระบบการบริหารสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชน ในท้องถิ่นของตนเองมาตรา หกสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบล มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม มาตรา หกสิบเจ็ด ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย องค์การบริหารส่วนตำบล มีหน้าที่ต้องทำในเขตองค์การบริหารส่วนตำบล หนึ่ง การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง สอง การจัดให้มีและบำรุงรักษาทางบกทางน้ำ และทางระบายน้ำ สาม การจัดให้มีและควบคุมตลาด ท่าเทียบเรือ ท่าข้าม และที่จอดรถ สี่ การสาธารณูปโภค และการก่อสร้างอื่น ห้า การสาธารณูปการ หก การส่งเสริมการฝึก และการประกอบอาชีพ เจ็ด คุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
การบริหารงานบุคคล ระบบการบริหารงานบุคคลของเมืองพัทยานั้น เจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานในเมืองพัทยาเรียกว่า พนักงานเมืองพัทยา มีสายการบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อ ปลัดเมืองพัทยา ทั้งนี้ระเบียบพนักงานเมืองพัทยาจะเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบพนักงานเทศบาล โดยถือว่าเมืองพัทยามีฐานะเทียบเท่าเทศบาลนคร และปลัดเมืองพัทยามีอำนาจบังคับบัญชาเทียบเท่า นายกเทศมนตรี องค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการบริหารงานบุคคลของเมืองพัทยา เรียกว่า คณะกรรมการพนักงานเมืองพัทยา ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธาน สอง นายอำเภอหรือหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดชลบุรีจำนวนสามคน ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประกอบประกาศกำหนดว่าเป็นส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สาม ผู้แทนเมืองพัทยาจำนวนสี่คน ประกอบด้วย นายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา ซึ่งสภาเมืองพัทยาคัดเลือกจำนวนหนึ่งคน ปลัดเมืองพัทยา และผู้แทนพนักงานเมืองพัทยา ซึ่งคัดเลือกกันเองจำนวนหนึ่งคน สี่ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่คน ซึ่งคัดจากบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารงานท้องถิ่น ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านระบบราชการ ด้านการบริหารจัดการ หรือด้านอื่นที่จะเป็นประโยชน์แก่การบริหารงานบุคคลของเมืองพัทยา
การคลังส่วนท้องถิ่นของกรุงเทพ การคลังส่วนท้องถิ่นของกรุงเทพมหานคร แหล่งรายได้ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในส่วนของรายได้ของกรุงเทพมหานคร มีทั้งประเภทรายได้ประจำและรายได้พิเศษ ซึ่งในได้ในรายได้ประจำ คือรายได้ที่ได้จากภาษีอากร รายได้จากค่าธรรมเนียม รายได้จากทรัพย์สิน รายได้จากสาธารณูปโภคและการพาณิชย์ และรายได้เบ็ดเตล็ด ในขณะขณะที่รายได้พิเศษ คือรายได้จากการสะสมจ่ายขาด และเงินกู้ ทั้งกรุงเทพมหานครจัดเก็บเองและส่วนราชการอื่นเก็บให้ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบแปด กำหนดให้กรุงเทพมหานครอาจมีรายได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง รายได้จากทรัพย์สินของกรุงเทพมหานคร สอง รายได้จากสาธารณูปโภคของกรุงเทพมหานคร สาม รายได้จากการพาณิชย์ของกรุงเทพมหานคร การทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นหรือจากสหการ สี่ ภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียมตามที่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้ให้เป็นของเทศบาลหรือมีกฎหมายบัญญัติให้เป็นของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะ ห้า ค่าธรรมเนียม ค่าใบอนุญาต และค่าปรับตามที่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้ หก ค่าบริการเอกชน ส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือราชการส่วนท้องถิ่น โดยตราเป็นข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เจ็ด รายได้จากจำหน่ายพันธบัตร เมื่อได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีและเป็นข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานคร แปด เงินกู้จากกระทรวง ทบวง กรม องค์การ หรือนิติบุคคลต่างๆ ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากสภากรุงเทพมหานคร เก้า เงินอุดหนุนจากรัฐบาล ส่วนราชการ หรือราชการส่วนท้องถิ่นอื่น และเงินสมทบจากรัฐบาล เงินช่วยเหลือจากต่างประเทศ องค์การต่างประเทศ หรือองค์การระหว่างประเทศ สิบเอ็ด เงินกู้จากต่างประเทศ องค์การต่างประเทศ หรือองค์การระหว่างประเทศ ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากสภากรุงเทพมหานคร เงิน สิบสอง เงินและทรัพย์สินอย่างอื่นที่มีผู้อุทิศให้ สิบสาม เงินช่วยเหลือหรือเงินค่าตอบแทน สิบสี่ รายได้จากทรัพย์สินของแผ่นดิน หรือรัฐวิสาหกิจที่ดำเนินการเพื่อมุ่งหาแสวงหากำไร ในกรุงเทพมหานครที่จะมีกฎหมายกำหนด สิบห้า รายได้จากการเก็บภาษีทรัพย์สินหรือค่าธรรมเนียมพิเศษตามที่จะมีกฎหมายกำหนด สิบหก รายได้อื่นตามที่มีกฎเกณฑ์บัญญัติให้กฎหมายบัญญัติให้เป็นกรุงเทพมหานคร
Been counting the days since November. Loving is good as they say. Now I'm so